สวัสดีครับผมช่างปอนช่างเชื่อมล้านวิวนะครับ จะมาเทคนิคสอนเชื่อมนะครับ โดยที่ช่างคนอื่นไม่เคยสอนนะครับ แต่ผมสอนนะวิธีการเชื่อมอยากเป็นช่างเชื่อมนะครับ สิ่งแรกที่เราต้องเตรียมนะครับ คือ นี่ครับ ผ้าปิดหน้านะครับ ผ้าปิดหน้าคือจะกันไม่ให้หน้าเราลอกนะครับ ไม่ให้ร้อนแดดนะไม่ให้หน้าไหม้นะครับ ผมจะสอนเชื่อมนะ มันเป็นเทคนิคแบบเฉพาะตัวนะครับ ไม่มีช่างคนไหนมาบอกกันหรอกครับ แล้วก็แว่นนะครับ แว่นต้องเอาที่มืดๆหน่อยครับ เพราะ เราใส่หน้ากากไม่ได้นะครับ เพราะเราเชื่อมบนหลังคาที่สูงนะครับ เราจะเป็นต้องใช้แว่นนะครับ เดี๋ยวแว่นมันหลวม แล้วก็ถุงมือนะครับถุงมือข้างซ้ายนะครับ ข้างขวาเราจะไม่ใช้นะ ข้างซ้ายเราจะใช้เพื่ออะไรนะครับ ที่เราจะใช้ข้างซ้ายก็คือเวลาเราใส่รถเชื่อม ถ้าตัวเราติดเหล็กอยู่เงี้ย แล้วเราใส่อย่างเงี้ย มันจะดูดนะครับ แต่ถ้าเรามีถุงมือข้างซ้าย ตัวเราจะพิงเหล็กหรือเปียกไฟจะไม่ดูดนะครับ แล้วเวลาเชื่อมเราจะไม่ใช้ลวดตรงๆแบบนี้นะครับ เราจะงอลวดหน่อยหนึ่งครับ งอเพื่ออะไรครับ งอเพื่อให้เข้ากับ เทคนิคการยกตึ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 กเงี้ยนะครับ มา ไฟค่อนข้างแรงนะ นี่เป็นเหล็กกัลวาไนซ์ 1.2 นะครับ หรือเหล็ก GI นะ ก็จะติดอย่างนี้นะครับ ไฟออก เนี่ยแต้มยกแต้มยกนะครับ เหล็กมันบางถ้าเราไม่ถนัดให้เราจับสองมือแบบนี้นะครับ นี่ครับ เนี่ย เหล็กบางนะครับ เราก็จะไล่เชื่อมไปเรื่อยๆนะครับ วิธีการเชื่อมไม่ยากเลยครับ นี่ครับแต้มยกแต้มยกให้เป็นจังหวะและทับรอยเดิมนะครับ พอรถเชื่อมเหลือสั้นแล้วเราจะ control ง่ายนะครับ มันจะไม่สั่นนะ แล้วก็มือเดียวได้ครับ เหล็กบางนะครับ เชื่อมยากนะ ตัวนี้เป็นหลังคาจากหน้างานจริงเลยนะครับ เนี่ย ผมเชื่อมให้ดูยาวๆเลยครับ ไม่มีช่างคนไหนมาบอกเทคนิคหรอกนะครับถุงมือใส่ไว้เวลาแล้วเนี่ยลูกไฟไม่โดนครับ ข้างขวาถ้าเราใส่มันจะจับหัวเชื่อมไม่ถนัดนะ เราจะใส่แค่ข้างเดียวนะครับ ถ้ามันติดอย่างเงี้ยเราก็เสียบหัวทิ้งนะครับให้หัวมันแบบไม่แตกนะครับ เราก็เชื่อม นะครับ แค่ดูคลิปนี้จบเชื่อมเป็นแน่นอนครับ ดูคลิปนี้จบยังไงก็เชื่อมเป็น ทะลุนะครับเนี่ยถ้ามันทะลุเนี่ย เราต้องกบนะ กบโดยการเชื่อมให้ที่มันไหลทับนะครับ เนี่ยครับ ประมาณนี้ครับรอยเชื่อมนะ ฝากทุกคนกดติดตามกดกระดิ่งกดสับตะไคร้ด้วยนะครับ